ล่าสุดซุปเปอร์เล็กพูดถึงนาบิลแฮกเกอร์ตี้แบบนี้คู่นี้มีลุ้นแฮกเกอร์ตี้นาบิล หลังจากที่ซุปเปอร์เล็กนะครับได้พ่ายแพ้ให้กับนาบิลและตกตาชั่งเสียตำแหน่งแชมป์มวยไทยรุ่น หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์ไปนะครับ เจ้าตัวก็มีเดินทางไปสัมมนามวยที่แคนาดา และก็อยู่ในช่วงที่กำลังพักฟื้นร่างกาย และเมื่อวานนะครับถือว่าเป็นโอกาสดีที่ทางด้านซุปเปอร์เล็กนั้นได้มีการให้สัมภาษณ์นักข่าวต่างชาติชื่อดังนะครับที่ทำเรื่องเกี่ยวกับ ONE Championship โดยเฉพาะนั่นก็คือนิกแฮกกินนะครับซึ่งในบทสัมภาษณ์นั้นก็เป็นการสัมภาษณ์ถึงซุปเปอร์เล็กนะครับถึงไฟท์ที่ผ่านมาว่าเกิดอะไรขึ้นซึ่งซุปเปอร์เล็กนะครับก็ได้ตอบข้อสงสัยซึ่งในส่วนนี้นะครับเพื่อนๆพี่ๆก็สามารถที่จะเข้าไปรับชมรับฟังกันได้นะครับโดยได้พูดถึงเบื้องหลังนะครับไฟท์ ONE ร้อยเจ็ดสิบสองที่ประเทศญี่ปุ่นและก็ในประเด็นในเรื่องของค่าน้ำอาการบาดเจ็บเรื้อรังและก็ในประเด็นในเรื่องของที่ทางด้านซุปเปอร์เล็กเองนั้นเนี่ยไม่อยากจะขึ้นชกไฟต์นี้และตัวเองก็รู้สึกงงนิดหนึ่งนะครับว่าทำไมถึงต่อยสามยกแทนที่จะเป็นห้ายกทำไมทีมงานของนาบิลนะครับจึงเลือกชกกับตนเพียงแค่สามยกเพราะจริงๆแล้วนะครับจะให้ชกห้ายกนั้นตัวเองก็ชกได้นะครับเพราะถ้าเกิดว่านาบิลชนะนาบิลก็จะได้เป็นแชมป์ไปในเรื่องของตำแหน่งแชมป์อะไรนั้นไม่ได้สำคัญแพ้ชนะก็เป็นในเรื่องของผลกีฬาถ้าเกิดว่าตัวเองเสียแชมป์ไปก็เพียงแค่ไปไต่อันดับขึ้นมาใหม่และไปชิงไปแก้มืออะไรประมาณนี้นี่คือบทสัมภาษณ์คร่าวๆที่ทางด้านซุปเปอร์เล็กนั้นได้ให้สัมภาษณ์กับนิกแฮกกิ้งนักข่าวชื่อดังในประเด็นส่วนนั้นนะครับเพื่อนๆพี่ๆก็สามารถที่จะไปหาฟังได้ทางช่อง YouTube ของนิกแฮกกินมีประเด็นที่น่าสนใจนะครับโดยในการสัมภาษณ์ครั้งนี้ทางด้านซุปเปอร์เล็กนั้นได้มีการพูดถึงอดีตคู่ต่อสู้อย่างแฮกเกอร์ตี้และก็นาบิลด้วยและฟังจากการให้สัมภาษณ์แล้วนั้นเนี่ยแอบลุ้นนะครับมีโอกาสเป็นไปได้สูงที่เราอาจจะได้ดูคู่แฮกเกอร์ตี้กับนาบิลไม่รู้ว่าทางด้านซุปเปอร์เล็กนั้นทราบข้อมูลหรืออะไรยังไงนะครับแต่ดูจากที่เจ้าตัวให้สัมภาษณ์แล้วนั้นเนี่ยทำให้แฟนมวยต่างจินตนาการไปว่าแฮกเกอร์ตี้มีโอกาสที่จะเจอกับนาบิลในไฟท์ถัดไปและก็น่าเป็นการชิงแชมป์มวยไทยรุ่น หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์ที่ทางด้านซุปเปอร์เล็กนั้นตกตาชั่งและตำแหน่งแชมป์ของรุ่นนี้ว่างลงนะครับโดยในบทสัมภาษณ์นั้นทางด้านซุปเปอร์เล็กนะครับได้พูดไว้อย่างนี้ผมไม่ได้ต้องการโอกาสหลังจากที่ผมเพิ่งแพ้แบบทันทีทันใดหากนะครับเขาสองคนแฮกเกอร์ตี้และก็นาบิลนั้นได้ขึ้นสู้กันผมก็จะรอดูเลยผมจะรู้สึกยินดีกับแชมป์คนใหม่และหากผมยังชกในพิกัดเวทหนึ่งร้อยสี่สิบห้าปอนด์เหมือนเดิมเนี่ยผมจะไต่ ranking ขึ้นไปใหม่ให้ได้ผมก็อยากจะสู้กับแชมป์ไม่ว่าจะเป็นนาบิลหรือแฮกเกอร์ตี้ก็ตามผมพร้อมที่จะขึ้นสู้จากบทสัมภาษณ์ประโยคนี้เองนะครับทำให้แอดมินและก็เชื่อว่าแฟนมวยหลายคนนั้นเชื่อนะครับว่าโจนาธานแฮกเกอร์ตี้กับนาบิลนั้นมีโอกาสได้เจอกันซึ่งถ้าเกิดว่าคู่นี้เจอกันเนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นคู่ที่แฟนมวยอยากดู และเหมาะสมด้วยประการทั้งปวงเลยไฟต์นี้นะครับระหว่างแฮกเกอร์ตี้กับนาบิลนั้นเนี่ยแฟนมวยอยากดูมากกว่าไฟต์ซุปเปอร์เล็กกับนาบิลเสียด้วยซ้ำไปอย่างน้อยนะครับให้นาบิลนั้นไปเจอกับคนอื่นก่อน และก็ซุปเปอร์เล็กไปเจอกับนักมวยคนอื่นก่อน และถ้าเกิดว่าทั้งคู่ชนะมาทั้งคู่นะครับจะเปิดศึกภาค สามเนี่ยก็ต้องถือว่าจะเป็น story ที่ดึงดูดแฟนมวยได้อย่างดีเยี่ยมเลย แต่ให้เจอกันตอนนี้ก็ยังมองนะครับว่าแฟนมวยยังไม่สนใจ แฟนมวยนั้นอยากจะเห็นนาบิลเจอกับแฮกเกอร์ตี้ที่สุด เพราะถ้าเกิดว่าใน weight หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์นะตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่แฮกเกอร์ตี้คนเดียวเท่านั้นที่จะพอต่อกรกับนาบิลได้ ส่วนแพ้ชนะนั้นก็ขึ้นอยู่กับบนเวที ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับมีข่าวข่าวว่าโจนาธานแฮกเกอร์ตี้นั้นอาจจะมีไฟต์เจอกับรถถังแต่ด้วยการเจรจาในเรื่องของผลประโยชน์ค่าตรงค่าตัวความได้เปรียบเสียเปรียบนั้นอาจจะไม่ลงตัวนะครับหรืออาจจะลงตัว แต่ถ้าเกิดไม่ลงตัวนะครับยังไงยังไงแฮกเกอร์ตี้มีแผนสำรองอยู่แล้วทาง ONE Championship มีแผนสำรองอยู่แล้ว และถ้าเกิดว่าให้แฮกเกอร์ตี้เจอกับรถถังแฮกเกอร์ตี้เจอกับนาบิลเชื่ออย่างแน่นอนนะครับว่าแฟนมวยนั้นอยากจะเห็นแฮกเกอร์ตี้สู้กับนาบิลมากกว่า เพราะด้วย weight พิกัดน้ำหนักเดียวกัน หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์ไม่ต้องทำขึ้นมานะครับและก็ไม่ต้องลดเยอะตอนนี้นะครับทั้งคู่นั้นก็ถือว่าเป็นนักมวยที่อยู่ใน ranking อันดับสูงของรุ่น หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์มวยไทยรุ่นเบนตัมเวทนาบิลเป็นแชมป์เฉพาะกาลแฮกเกอร์ตี้ก็เป็น ranking อันดับสูงสุดณตอนนี้ จึงเหมาะสมที่สุดที่จะเป็นคู่ชิงแชมป์ว่าง เชื่ออย่างแน่นอนนะครับ คู่นี้จะต้องเกิดขึ้นตามมุมมองของแอดมิน ดีกว่าเจอกับรถถังนะครับ ดีกว่าเจอกับซุปเปอร์เล็กคู่นี้แหละฮะแฟนมวยร้องปากซีดกันแน่นอน เพื่อนเพื่อนพี่พี่ๆช่อง aek studio นะครับ อยากดูไหมครับแฮกเกอร์ตี้นาบิลส่วนตัวนั้นคู่นี้แอดมินอยากดูมากๆเลย อยากดูว่าโจนาธานแฮกเกอร์ตี้นั้นจะสามารถปราบความร้อนแรงของนาบิลได้หรือไม่ หรือจะเป็นนาบิลที่จะสามารถยัดเยียดความปราชัยให้โจนาธานแฮกเกอร์ตี้อยากดูมากๆสำหรับคู่นี้เพื่อนเพื่อนพี่ๆนะครับมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้เจอกับนาบิลใครมีโอกาสแพ้ชนะมากน้อยกว่ากันยังไงก็คอมเมนต์กันมาขอบคุณมากนะครับที่รับชมรับฟังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามจะไม่พลาดข่าวสารวงการมวยไทยและมวยทั่วโลกอัปเดตสดใหม่ก่อนใครแน่นอนไม่เหมือนใครสไตล์ aek studio